สวัสดีค่ะ พบกับครัว MKStation อีกแล้วนะคะ วันนี้ นำเมนูผัดวุ้นเส้นแบบ เบสิกมานะคะ แบบดั้งเดิม เพิ่มเติมคือใส่กุ้งแห้ง เคล็ดลับความอร่อย อยู่ที่หมู3ชั้นนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น2ซอง แช่น้ำให้นิ่ม ตัดครึ่งค่ะ ใช้แบบไม่ฟอกสีนะคะ หมู3ชั้นนะคะ หั่นบางๆค่ะ 100 กรัม ผัก ต้นหอม ขึ้นช่ายนะคะ มะเขือเทศ1ลูกค่ะ หั่นแบบนี้ค่ะ กระเทียม 1ช้อนโต๊ะ สับแล้วนะคะ น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ กุ้งแห้งใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้ ใช้ตามชอบนะคะ เพิ่มความอร่อย น้ำตาลทราย 1ช้อนชาถึง2ช้อนชาชิมรสดูนะคะ ตามชอบ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อย ใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราเอา หมู3ชั้นที่เราหั่นนะคะ ลงไป ทอดในกระทะให้เหลืองๆนิดนึงนะคะ ให้น้ำมันมันออกมานะคะ หรือใครไม่ชอบ3ชั้น ก็เอาเป็นเนื้อแดงหรือเนื้อ ไก่เนื้อหมูได้หมดเลยนะคะ ลงไปนะคะ กระเทียมสับนะคะ1ช้อนโต๊ะ ใส่ไข่นะคะ2ฟอง ตอนแนะนำวัตถุดิบนั้นไม่ได้กล่าวถึงไข่นะคะ แต่ต้องใส่ไข่2ฟองนะคะ แม่ครัวลืมค่ะ ใส่วุ้นเส้นได้เลยนะคะ ไข่สุกประมาณนี้พอค่ะ รสด้วยน้ำมันหอยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชาค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนชา แต่เราจะละลายน้ำนิดนึงนะคะ มันข้นมากนะคะ กุ้งแห้งลงไปเลยค่ะ กุ้งแห้งแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ มะเขือเทศเลยค่ะ เราใส่ต้นหอมใบขึ้นช่ายได้เลยค่ะ ผัด 2-3 ทีแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เมนูผัดวุ้นเส้นแบบดั้งเดิมนะคะ เรามาลองชิมกันนะคะว่าอร่อยมาก อร่อยแค่ไหนนะคะ โอ้โห เส้นกำลังดีนะคะ ไม่เละ ใส่หมูสามชั้นลงไปด้วย เอากุ้งด้วย เอาผักนิดหน่อยนะคะ ขอหมูอีก1ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ชิมเลยนะคะ อร่อย รสชาติพอดี ใส่แค่นี้พอค่ะ แล้วมันกรึบๆด้วยหมูสามชั้นนะคะ แล้วกุ้งแห้ง เข้ากันมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม MKStation ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ